อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม เป็นยังไงพี่น้องเมื่อคืนในโชคมานกันบ่น้อลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเมื่อคืนในวันพุธ บนนั้นออกสี่หนึ่งเก้า ล่างนั้นออกห้าสี่ เมื่อคืนของแอดบ่เข้าแล้วพี่น้องเด้อ ฟันธง ฟันธงที่ในกลุ่มก็คือฟันธงที่หนึ่งพี่น้องฟันธงที่หนึ่งก็เข้า แต่มาจับคู่นี่ หนึ่งหาหนึ่งหกบกหกบัดกลับหัวเนาะพี่น้องบ่เข้า ส่วนลงคลิปนี่ก็คือบ่เข้าคือกันฟันธง หนึ่งหาเลขบัดออกหนึ่งเก้าพี่น้อง นี่ วิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง ส่วนฟันธงตัวเน้นนี่ก็คือหนึ่งหาเลขออก หนึ่งเก้า พี่ เก้าหนึ่งหา ขั้นเป็นซีเนี่ยก็คิดเข่าโตดเนาะพี่น้องเนาะขั้นเป็นซีนี่ หาไปอยู่หลักร้อยซะนี่ หาไปอยู่หลักร้อย อืม หาหาเอ้ย หาไปอยู่หลักพันซะ ขั้นหามาอยู่หลักร้อยก็สิเข้าสามตัวโตดอยู่เนาะพี่น้องนี่ เข้าสามตัวโตดอยู่ เลขออกหนึ่งเก้าพวกนี้บอก บอกหกตีลังกาบ่เข้าพี่น้องแต่สายวิ่งสายลูดสายแล่นนี่บ่ผิดหวังดอกพี่น้องหนึ่งนี่ เข้าอยู่ วันศุกร์ วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ด วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ด เป็นงวดสุดท้ายของเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องลาวเป็นงวดสุดท้ายได้พี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดนี่ บัดที่นี่ก็ขีไปเริ่มพุ่นละพี่น้องบัดนี้ วันจันทร์ที่สาม พอวันที่หนึ่งกับวันศุกร์ เอ้ยวันที่หนึ่งกับวันเสาร์วันที่สองกับวันอาทิตย์ก็ขีไปเริ่มวันจันทร์ที่สามพุ่นละพี่น้องบัดนี้ อันนี้เป็นงวดสุดท้ายของเดือนพฤษภาได้พี่น้องเด้อ งวดสุดท้ายของเดือน ลาวพัฒนา ถึงหน่อยถึงไง วิ่งลูดบนล่าง หนึ่ง สอง หนึ่งกับสอง วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสอง เน้นที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็เน้นหนึ่งอันนี้ก็เน้นหนึ่งอีก แต่ว่าเก้านี่พี่น้องเอ้ย สังเกตเก้ามาจากงวดแล้วว่าเก้า เก้ามาสามงวดสี่งวดละเก้า เก้าเดินมา เก้าเดินมาสามงวดติดละ บาทนี้มาเบิ่งหนึ่งขี้เดินบาทนี้พี่น้อง เก้าเดินสามงวดหนึ่งก็ต้องเดิน หนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ จับคู่มันได้ตัวเก่า หนึ่งห้ามันคือตัวน้อยแท้ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด ตัวนี้มีตกกันนะพี่น้อง ตัวนี้มีตกกัน ส่วนตกกัน ส่วนตกกันนี่ให้ หนึ่ง หนึ่งตกกัน หก หกหกตกกันได้พี่น้องตกกันหนึ่งหนึ่งหกหก ก็มีสามตัวคือเก่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขสามตัว ศูนย์ สอง เจ็ด ส่วนเลขสามตัว มีสองคู่คือเก่า ส่วนตัวเน้น เน้นที่หนึ่งเจ็ด ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบ ก็พิจารณาเบิ่ง เน้นที่หนึ่งเจ็ด เน้นที่หนึ่งเจ็ดเด้อ เอาวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนา วิ่งลูดผลล่างหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ก็คือหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองหาสองหกสองเจ็ดเน้นที่หนึ่งเจ็ด ส่วนตัวกันนี่ได้พี่น้องกันเบิ้ลนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งกับหกหกกันเบิ้ลนี่หนึ่งหนึ่งหกหก ส่วนเลขสามตัวก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเจ็ด อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักกะผ่านได้พี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาขอให้พี่น้องโชคดีมันมาแห้งปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม